บางครั้งในค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงบางอย่างอาจดังขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงลางร้ายที่โบราณเชื่อมานานว่าเป็นสัญญาณของความตาย เสียงที่เรียกว่าลางมรณะ ไม่ได้เกิดโดยบังเอิญ แต่มีเรื่องเล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคน คนโบราณเชื่อว่าหากได้ยินเสียงบางอย่าง เช่น เสียงระฆัง แก้วแตก หรือแม้แต่เสียงคนเรียกชื่อ โดยที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว นั่นอาจหมายถึงการเตือนว่าชีวิตของคนใกล้จะสิ้นสุดลง เสียงเหล่านี้ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่กลับฝังอยู่ในวัฒนธรรม และความเชื่อของมนุษย์หลายยุคหลายสมัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่เรื่องราวลึกลับ อัศจรรย์ และลึกซึ้งในพระพุทธศาสนา ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะพาท่านไปสำรวจเรื่องราวของเสียงลางร้ายก่อนความตาย ความเชื่อโบราณที่อาจฟังดูแปลกหรือไม่น่าเชื่อ แต่มีที่มาที่ไปและความหมายซ่อนอยู่เบื้องหลัง หลายคนอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ก่อนตายจะมีสัญญาณบางอย่าง ความเชื่อนี้เกิดขึ้นในทุกวัฒนธรรม แม้กระทั่งในโลกตะวันตกก็มีเรื่องราวของเดสเนลหรือเสียงระฆังเตือนความตาย คนอังกฤษสมัยโบราณจะตีระฆังทุกครั้งเมื่อมีคนเสียชีวิต เพื่อให้ชุมชนรับรู้และเตรียมตัวรับผลกระทบ เรื่องนี้ถูกบันทึกในเอกสารตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 และถือว่าเป็นการให้เกียรติแก่ผู้ล่วงลับ และเตือนผู้ที่ยังมีชีวิต ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย เรามีเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่พูดถึงเสียงลางร้ายก่อนที่ญาติผู้เคราะห์ร้ายจะจากไป เสียงเหล่านี้อาจปรากฏในหลายรูปแบบ บางครั้งเป็นเสียงร้องของนกกลางคืนที่ไม่เคยร้องในเวลาอื่น บางครั้งเป็นเสียงกระจกแตกหรือเสียงฝีเท้าเดินในบ้านเปล่า คนโบราณเชื่อว่าเสียงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่เป็นสัญญาณเตือนจากโลกวิญญาณ เพื่อให้คนที่ยังอยู่เตรียมจิตใจและทำบุญให้กับผู้จากไป ในทางพุทธศาสนาแม้จะไม่ได้ยืนยันถึงการปรากฏของเสียงลางร้าย แต่มีแนวคิดเกี่ยวกับกรรมและวิญญาณที่สอดคล้องกับความเชื่อนี้ พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิด และว่าชีวิตและความตายเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย บางครั้งการเกิดเสียงแปลกๆ หรือสิ่งที่ผิดปกติรอบตัวผู้ใกล้ตาย อาจสะท้อนถึงการแสดงออกของจิตใจ หรือกรรมของผู้ที่กำลังจะจากไป มีหลายเรื่องเล่าที่น่าสนใจ เช่น คนในอดีตเล่าว่า ก่อนที่ญาติจะเสียชีวิต มักได้ยินเสียงสวดมนต์หรือเสียงระฆังเบาๆในบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครสวดหรือมีระฆังอยู่ เรื่องแบบนี้ถูกเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่น จนกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใจของผู้คน การตีความของเสียงเหล่านี้ก็แตกต่างกันไป บางมองว่าเป็นการเตือนให้สวดมนต์หรือทำบุญ บางมองว่าเป็นการเรียกวิญญาณเพื่อเดินทางต่อไป ในทางพระพุทธศาสนาแม้จะไม่ได้ยืนยันถึงการปรากฏของเสียงลางร้าย แต่มีแนวคิดเกี่ยวกับกรรมและวิญญาณที่สอดคล้องกับความเชื่อนี้ พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิด และว่าชีวิตและความตายเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย บางครั้งการเกิดเสียงแปลกๆ หรือสิ่งที่ผิดปกติรอบตัวผู้ใกล้ตาย อาจสะท้อนถึงการแสดงออกของจิตใจ หรือกรรมของผู้ที่กำลังจะจากไป มีหลายเรื่องเล่าที่น่าสนใจ เช่น คนในอดีตเล่าว่า ก่อนที่ญาติจะเสียชีวิต มักได้ยินเสียงสวดมนต์หรือเสียงระฆังเบาๆในบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครสวดหรือมีระฆังอยู่ เรื่องแบบนี้ถูกเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่น จนกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใจของผู้คน การตีความของเสียงเหล่านี้ก็แตกต่างกันไป บ้างมองว่าเป็นการเตือนให้สวดมนต์หรือทำบุญ บ้างมองว่าการเรียกวิญญาณเพื่อเดินทางต่อไป ในพระพุทธศาสนาแม้จะไม่ได้ยืนยันถึงการปรากฏของเสียงลางร้าย แต่มีแนวคิดเกี่ยวกับกรรมและวิญญาณที่สอดคล้องกับความเชื่อนี้ พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิด และว่าชีวิตและความตายเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย บางครั้งการเกิดเสียงแปลกๆ หรือสิ่งที่ผิดปกติรอบตัวผู้ใกล้ตาย อาจสะท้อนถึงการแสดงออกของจิตใจ หรือกรรมของผู้ที่กำลังจะจากไป มีหลายเรื่องเล่าที่น่าสนใจ เช่น คนในอดีตเล่าว่า ก่อนที่ญาติจะเสียชีวิต มักได้ยินเสียงสวดมนต์หรือเสียงระฆังเบาๆในบ้าน ทั้งๆที่ไม่มีใครสวดหรือมีระฆังอยู่ เรื่องแบบนี้ถูกเล่าต่อกันมารุ่นต่อรุ่น จนกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึกในจิตใจของผู้คน การตีความของเสียงเหล่านี้ก็แตกต่างกันไป บ้างมองว่าเป็นการเตือนให้สวดมนต์หรือทำบุญ บ้างมองว่าเป็นการเรียกวิญญาณเพื่อเดินทางต่อไป นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียงและการตาย เช่น เสียงหัวใจเต้นผิดปกติในผู้ป่วยหนัก หรือเสียงร่างกายเปลี่ยนรูปเมื่อเข้าใกล้ความตาย คนโบราณมักเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้กับเสียงลางร้าย แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะอธิบายว่าเป็นผลจากร่างกายและสมองที่ตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมและเครียด แต่ความเชื่อโบราณมักมองว่ามีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอีกประการหนึ่งคือ การได้ยินเสียงเรียกชื่อของผู้เสียชีวิต โดยไม่มีผู้ใดอยู่รอบตัว หลายคนเล่าว่าก่อนตายญาติผู้เคราะห์ร้ายได้ยินชื่อของตนเองเรียกทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ความเชื่อนี้สะท้อนถึงความเชื่อในวิญญาณ และการสื่อสารระหว่างโลกสองฝั่ง แม้เราจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่เรื่องราวลักษณะนี้ยังคงอยู่ในวัฒนธรรม และปรากฏในนิทานพื้นบ้านหลายเรื่อง อีกสิ่งที่คนโบราณสังเกตเห็นคือ เสียงสัตว์ในยามวิกาล บางชนิด เช่น นกฮูกหรือแมวกลางคืน มักถูกตีความว่าเป็นลางร้าย เสียงเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นผู้ส่งข่าวจากโลกวิญญาณ คนที่ได้ยินเสียงเหล่านี้มักจะระมัดระวังตัว ทำบุญ หรือเตรียมจิตใจให้พร้อมกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น แม้ว่าในความจริง สัตว์เหล่านี้มีพฤติกรรมตามธรรมชาติ แต่ความเชื่อโบราณให้ความหมายพิเศษกับมัน ความน่าสนใจอีกประการคือ ความเชื่อเรื่องเสียงสะท้อนในบ้านเก่า หลายบ้านมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงลางร้ายก่อนการสูญเสีย เช่น เสียงประตูปิดเอง เสียงฝีเท้าเดิน หรือเสียงกระจกแตก เรื่องเหล่านี้อาจเกิดจากปัจจัยทางกายภาพ เช่น การหดตัวของไม้หรือเสียงลม แต่คนโบราณมองเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า ทำให้ผู้คนรู้จักเตรียมตัวและสวดมนต์เพื่อคุ้มครองผู้ใกล้ตาย เรื่องราวของเสียงลางร้ายไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบ้านหรือวัดเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในพื้นที่ธรรมชาติ คนโบราณมักสังเกตเสียงต่างๆ ในป่า กลางคืน หรือริมแม่น้ำว่าเป็นลางบอกเหตุของการจากไป เสียงน้ำไหลผิดปกติ เสียงสัตว์ร้องที่ไม่เคยได้ยิน หรือแม้กระทั่งเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่สร้างเสียงคล้ายคนพูด ล้วนถูกตีความว่าเป็นสัญญาณเตือน ถึงแม้ทุกวันนี้เราจะรู้แล้วว่าเสียงเหล่านี้เกิดจากธรรมชาติ แต่ความเชื่อโบราณมองว่ามีความลึกซึ้งกว่าการอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ ในบางท้องที่มีเรื่องเล่าถึงเสียงระฆังลึกลับก่อนการเสียชีวิตของผู้คน เสียงระฆังนี้ไม่เหมือนระฆังที่คนตั้งไว้ตามวัด แต่เป็นเสียงที่ลอยมาแบบไร้ต้นกำเนิด คนที่ได้ยินมักรู้สึกทั้งหวาดกลัวและสงบปนกัน การตีความของคนโบราณคือ เสียงระฆังนั้นเป็นการเรียกวิญญาณให้พร้อมสำหรับการเดินทางต่อไป และเตือนให้ญาติหรือผู้ที่อยู่รอบข้าง สวดมนต์เพื่อช่วยให้ผู้จากไปมีจิตใจสงบ อีกปรากฏการณ์ที่คนโบราณให้ความสนใจคือ เสียงลมหายใจของผู้ป่วยหรือผู้ใกล้ตาย หลายครั้งญาติผู้เคราะห์ร้ายเล่าว่าได้ยินเสียงลมหายใจแปลกๆ เสียงดังสลับเบา หรือมีเสียงคล้ายคร่ำครวญ เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าต่อกันมาว่าเป็นสัญญาณของความตาย ความเชื่อโบราณมองว่าร่างกายและจิตใจของผู้ใกล้ตาย สื่อสารออกมาเป็นเสียงที่สามารถรับรู้ได้ โดยคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดมากที่สุด ความเชื่อเรื่องเสียงลางร้ายยังสอดคล้องกับปรัชญาพุทธในเรื่องอนิจจัง ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การได้ยินเสียงแปลกๆ อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนให้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และเตรียมใจรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า การเข้าใจความไม่เที่ยงนี้ช่วยให้เกิดสติและสามารถลดความทุกข์ได้ การรับรู้สัญญาณเหล่านี้จึงไม่จำเป็นต้องมองในแง่ลบเสมอไป
แต่เป็นโอกาสในการสอนใจตัวเองให้รู้จักคุณค่าของชีวิต นอกจากนี้มีเรื่องเล่าของเสียงสัตว์ก่อนความตาย เช่น งูที่เลื้อยผ่านบ้านก่อนผู้ใกล้ตายจะเสียชีวิต หรือแมวที่ร้องอย่างต่อเนื่องในบ้าน เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่า ธรรมชาติสามารถสื่อสารหรือเตือนล่วงหน้าได้ แม้เราจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่การเล่าต่อกันมาทำให้ผู้คนระมัดระวัง และมีจิตใจพร้อมรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น หลายครั้งผู้เฒ่าผู้แก่ยังบอกว่า เสียงจากฝันหรือวิญญาณก็เป็นสัญญาณลางร้าย คนที่ใกล้ความตายมักฝันเห็นเหตุการณ์บางอย่าง ฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับ หรือฝันเห็นเสียงเรียกชื่อ ความฝันเหล่านี้ถือเป็นการเตือนล่วงหน้า ให้ผู้ที่ยังมีชีวิตเตรียมตัวด้วยการทำบุญ สวดมนต์ หรือแสดงความเมตตา การตีความฝันและเสียงลางร้ายจึงเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งในความเชื่อโบราณ เรื่องน่าสนใจอีกประการคือ เสียงร้องของเด็กหรือคนที่ไม่รู้จัก บางครั้งคนโบราณเล่าว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในบ้านเปล่า หรือเสียงผู้ใหญ่เรียกชื่อผู้ใกล้ตาย เหตุการณ์เช่นนี้สร้างความหวาดกลัว แต่ก็เป็นการเตือนให้ญาติผู้ที่ยังอยู่เตรียมจิตใจ ทำบุญและตั้งใจสวดมนต์เพื่อคุ้มครองผู้ใกล้ตาย ในเชิงวิทยาศาสตร์ การอธิบายปรากฏการณ์เสียงลางร้าย อาจมาจากสมองที่ตอบสนองต่อความตึงเครียดและความวิตกกังวล เมื่อมีคนใกล้เสียชีวิต ญาติหรือผู้ที่อยู่รอบข้าง อาจมีสติสัมปชัญญะที่ไวขึ้น จึงรับรู้เสียงธรรมชาติ หรือเสียงรบกวนที่ปกติไม่สนใจ และตีความว่าเป็นเสียงลางร้าย แต่ในมุมมองของคนโบราณ สิ่งเหล่านี้ถือว่ามีความหมายเชิงจิตวิญญาณ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การสังเกตเสียงเครื่องใช้ในบ้านก่อนการเสียชีวิต เช่น เสียงน้ำไหล เสียงกระจก เสียงประตูเปิดปิด เรื่องราวเหล่านี้ถูกบันทึกในนิทานพื้นบ้านว่าเป็นสัญญาณเตือนความตาย เสียงเล็กๆ เหล่านี้แม้จะเกิดจากแรงโน้มถ่วงหรืออากาศ แต่ความเชื่อโบราณมองว่าเป็นการส่งข้อความจากโลกวิญญาณ เพื่อเตือนให้คนที่ยังมีชีวิตทำบุญหรือเตรียมจิตใจ
นอกจากเสียงลางร้ายในบ้านและธรรมชาติแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงจากวัตถุหรือสิ่งของโบราณ หลายครั้งคนโบราณเชื่อมโยงเสียงเหล่านี้กับความตาย เช่น กระจกเก่าที่แตกโดยไม่มีสาเหตุ หนังสือเก่าที่ร่วงจากชั้นวาง หรือระฆังไม้ที่สั่นเอง เรื่องเหล่านี้ถูกตีความว่าเป็นสัญญาณจากโลกวิญญาณ ให้ผู้ที่อยู่รอบข้าง เตรียมตัวรับมือ และทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อให้วิญญาณจากไปอย่างสงบ ในบางพื้นที่ยังมีความเชื่อเรื่องเสียงที่เกิดจากต้นไม้หรือป่า คนโบราณมักสังเกตเสียงลมพัดใบไม้ เสียงกิ่งไม้หัก หรือเสียงสัตว์กลางคืน ว่าเป็นสัญญาณเตือน ผู้ที่มีสัมผัสพิเศษอาจได้ยินเสียงคล้ายคนพูด หรือเรียกชื่อ เรื่องเหล่านี้แม้จะฟังดูเหนือธรรมชาติ แต่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และความเชื่อว่าโลกวิญญาณสามารถสื่อสารผ่านสิ่งรอบตัวได้ เสียงลางร้ายยังมีปรากฏในประเพณีและพิธีกรรมของคนไทย เช่น การสวดอภิธรรม การตีระฆัง หรือการจุดธูปเทียนก่อนงานศพ คนโบราณเชื่อว่าการกระทำเหล่านี้ช่วยลดอำนาจของลางร้าย และช่วยให้ผู้จากไปมีจิตใจสงบ เสียงจากพิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงพิธีทางศาสนา แต่มีบทบาทเป็นสัญญาณเตือน และการปรับจิตใจของคนที่ยังอยู่ มีเรื่องเล่าของญาติผู้เคราะห์ร้ายที่ได้ยินเสียงเตือนก่อนการเสียชีวิตหลายวันหรือหลายชั่วโมง บางครั้งเป็นเสียงเรียกชื่อ บางครั้งเป็นเสียงเพลง หรือเสียงดนตรีโบราณ เรื่องเหล่านี้ถูกบันทึกในบันทึกส่วนตัวและนิทานพื้นบ้าน คนโบราณเชื่อว่าผู้ที่ได้ยินเสียงลางร้าย จะสามารถเตรียมจิตใจ สวดมนต์หรือทำบุญ เพื่อช่วยให้ผู้จากไปมีชีวิตหลังความตายที่สงบ ในบางกรณีการได้ยินเสียงลางร้ายยังถูกเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ลึกลับในครอบครัว เช่น ของหายโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือการเจ็บป่วยกระทันหัน เรื่องเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่า เสียงเป็นสัญญาณเตือนเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ทั้งในมิติทางกายภาพและทางจิตวิญญาณ ความน่าสนใจคือ หลายเรื่องราวยังสอดคล้องกับหลักธรรมะเกี่ยวกับกรรมและจิตวิญญาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตและความตายเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย การได้ยินเสียงแปลกๆ อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และทำให้เรามีสติรู้คุณค่าของเวลา การสวดมนต์หรือทำบุญเมื่อได้ยินเสียงลางร้าย จึงเป็นการปรับจิตใจให้สงบและสะสมบุญกุศล นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์เสียงที่เกิดจากความรู้สึกและจิตใจของผู้ใกล้ตาย เช่น เสียงคร่ำครวญ เสียงหายใจผิดปกติ หรือเสียงกริ่งเบาๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อจิตใจของผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะสงบหรือวิตกกังวล ความเชื่อโบราณมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการสื่อสารระหว่างโลกวิญญาณกับผู้ยังมีชีวิต การได้ยินเสียงเช่นนี้จึงถือเป็นโอกาสให้เราเตรียมจิตใจ เรื่องราวของเสียงลางร้ายยังปรากฏในนิทานพื้นบ้านและตำนาน เช่น เรื่องวิญญาณผู้เสียชีวิตที่ยังไม่ไปเกิดใหม่ มักส่งเสียงเตือนผู้ที่อยู่รอบข้าง ให้สวดมนต์หรือทำบุญเพื่อช่วยให้วิญญาณเดินทางไปสู่ภพใหม่
เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เรารู้จักความเมตตาและความสำคัญของการทำบุญสะเดาะเคราะห์ บางครั้งเสียงลางร้ายยังปรากฏในเหตุการณ์สากลหรือประวัติศาสตร์ เช่น ก่อนเกิดภัยพิบัติใหญ่ หรือการตายของบุคคลสำคัญ มักมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงลึกลับ คนในสมัยก่อนตีความว่าเป็นการเตือนให้เตรียมตัวและทำบุญเพื่อป้องกันเหตุร้าย ความเชื่อนี้แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่สะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างเสียงกับชีวิตและความตาย ความน่าสนใจอีกประการคือ การตีความของเสียงในความฝัน หลายครั้งคนโบราณเล่าว่า ฝันเห็นเหตุการณ์บางอย่าง ฝันได้ยินเสียง หรือฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับ เป็นการเตือนให้รู้จักเตรียมตัว การฝันและการได้ยินเสียงจึงเชื่อมโยงกับการรับรู้ลางร้ายในชีวิตจริง และสอนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต สุดท้ายแล้ว เสียงลางร้ายไม่ได้มีเพียงความหมายด้านลบเสมอไป แต่เป็นเครื่องเตือนสติให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต ความเมตตา และการทำบุญ การรับรู้สัญญาณเหล่านี้สอนให้เรารู้จักสวดมนต์ทำความดี และเตรียมจิตใจให้สงบก่อนการจากไป ในบางท้องที่ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงลมและพายุก่อนเกิดเหตุการณ์ตาย คนโบราณมักเชื่อมโยงเสียงลมพัดแรงหรือพายุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดว่าเป็นลางร้าย เรื่องเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้ง แต่เมื่อเกิดขึ้นพร้อมกับเสียชีวิตของผู้ใกล้ตาย ความเชื่อเหล่านี้จึงถูกบันทึกเป็นตำนาน เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและชีวิตมนุษย์ รวมถึงความเชื่อในโลกวิญญาณ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ คือเสียงสะท้อนจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ในยุคก่อน คนโบราณสังเกตว่า เครื่องใช้ไม้หรือโลหะในบ้านเก่า มักส่งเสียงคล้ายคนพูด หรือเรียกชื่อผู้ใกล้ตาย ความเชื่อโบราณ ตีความว่าเสียงเหล่านี้เป็นการเตือนให้ญาติผู้ที่อยู่รอบข้างทำบุญ สวดมนต์ หรือช่วยให้ผู้ใกล้ตายมีจิตใจสงบก่อนการจากไป เรื่องราวเหล่านี้แม้ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ก็ฝังอยู่ในจิตใจผู้คนหลายชั่วอายุคน เสียงลางร้ายยังถูกตีความในบริบทของตำนานและพิธีกรรมศาสนา หลายวัดและหมู่บ้านยังคงสวดมนต์และตีระฆัง เพื่อลดอำนาจของลางร้าย หรือเพื่อคุ้มครองผู้ใกล้ตาย เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่า เสียงและพิธีกรรมสามารถสร้างความสงบให้วิญญาณและผู้ที่อยู่รอบข้าง อีกเรื่องที่คนโบราณสังเกตคือ เสียงที่เกิดจากร่างกายของผู้ป่วย เช่น การหายใจผิดปกติ การคร่ำครวญ หรือเสียงอาการทางร่างกายที่เกิดขึ้นใกล้ความตาย ความเชื่อโบราณมองว่า การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องร่างกาย แต่เป็นสัญญาณเตือนให้ญาติผู้ที่อยู่รอบข้าง เตรียมจิตใจ และทำบุญเพื่อช่วยให้ผู้ใกล้ตายมีชีวิตหลังความตายที่สงบ หลายตำนานยังบอกว่า เสียงจากสัตว์ในบ้านหรือสวน เช่น เสียงแมวร้อง นกฮูก หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่เคยอยู่กับครอบครัว เสียงเหล่านี้มักปรากฏก่อนเหตุการณ์ตาย ความเชื่อโบราณมองว่า สัตว์เหล่านี้มีสัมผัสพิเศษ สามารถรับรู้สิ่งที่ผู้คนยังไม่สามารถเห็นหรือเข้าใจได้ เรื่องเล่าลักษณะนี้สะท้อนถึงความเคารพต่อธรรมชาติและโลกวิญญาณ นอกจากนี้เสียงลางร้ายยังสอดคล้องกับหลักธรรมะ เรื่องกรรมและวิญญาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตทุกชีวิตเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย การได้ยินเสียงแปลกๆ อาจเป็นสัญญาณเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และเตรียมจิตใจให้พร้อมตอนเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น การทำบุญและสวดมนต์เมื่อได้ยินเสียงลางร้าย จึงเป็นการสะสมบุญและสร้างสติรู้คุณค่าของชีวิต เรื่องราวของเสียงลางร้ายยังสอดคล้องกับประสบการณ์ส่วนบุคคล หลายคนเล่าว่า ก่อนการเสียชีวิตของญาติ พวกเขาได้ยินเสียงเรียกชื่อ เสียงเพลง หรือแม้กระทั่งเสียงคำสอนที่คุ้นเคย เสียงเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนให้เตรียมตัว ทำบุญ หรือสวดมนต์เพื่อให้ผู้จากไปมีจิตใจสงบ เรื่องราวเหล่านี้แม้เป็นเรื่องเล่าต่อกันมา แต่ก็สะท้อนถึงความเชื่อในความเมตตาและการเตรียมจิตใจ อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือ เสียงจากความฝัน หลายครั้งผู้ใกล้ตายฝันเห็นเหตุการณ์บางอย่าง ฝันได้ยินเสียง หรือฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับ ความฝันเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้ที่อยู่รอบข้างทำบุญและสวดมนต์เพื่อคุ้มครองและช่วยให้ผู้ใกล้ตายมีจิตใจสงบ การตีความฝันและเสียงลางร้ายจึงเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ในหลายกรณี ผู้คนได้ยินเสียงลางร้ายก่อนเหตุการณ์สำคัญ เช่น การเสียชีวิตของผู้ใหญ่หรือบุคคลสำคัญในชุมชน เรื่องราวลักษณะนี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่า เสียงสามารถส่งข้อความจากโลกวิญญาณ และเตือนให้ผู้ที่ยังมีชีวิตเตรียมตัวทำบุญ หรือแสดงความเมตตา ความเชื่อนี้แม้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ก็ฝังอยู่ในวัฒนธรรมและความคิดของคนหลายรุ่น สุดท้ายแล้ว เสียงลางร้ายไม่ได้มีเพียงความหมายด้านลบเสมอไป แต่เป็นเครื่องเตือนให้เราตระหนักถึงคุณค่า ความเมตตา และการเตรียมจิตใจ การรับรู้เสียงเหล่านี้สอนให้เรารู้จักสวดมนต์ทำความดี และเตรียมจิตใจให้สงบก่อนการจากไป
เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเรื่องราวเหล่านี้ เราจะเห็นว่าเสียงลางร้ายก่อนความตาย ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าลึกลับ แต่เป็นสัญญาณเตือนใจให้ผู้ที่ยังมีชีวิต ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเสียงเล็กๆ หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติ จึงถูกตีความเป็นสัญญาณเตือน ความเชื่อโบราณมองว่า มนุษย์ไม่ได้แยกออกจากธรรมชาติ และวิญญาณ เสียงเหล่านี้จึงมีความหมายเชิงจิตวิญญาณ และเป็นการสื่อสารระหว่างโลกสองฝั่ง หลายเรื่องเล่าที่บันทึกในตำนานพื้นบ้านและประวัติศาสตร์ ต่างชี้ว่าเสียงลางร้ายมักปรากฏก่อนเหตุการณ์สำคัญหลายวันหรือหลายชั่วโมง คนที่ได้ยินเสียงเหล่านี้มักมีสัญชาตญาณเตือนภัย และสติสัมปชัญญะสูงขึ้นทำให้สามารถเตรียมตัว เตรียมจิตใจ และทำบุญเพื่อช่วยให้ผู้ใกล้ตายมีจิตใจสงบ เรื่องเล่าเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าการเตรียมจิตใจเป็นสิ่งสำคัญ และสามารถช่วยบรรเทาทุกข์ได้ ในทางพุทธศาสนา แม้ว่าจะไม่มีคำสอนตรงๆเกี่ยวกับเสียงลางร้าย แต่มีแนวคิดเรื่องการรับรู้ความไม่เที่ยงและการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตเกิดดับตามเหตุและปัจจัย การสังเกตปรากฏการณ์รอบตัว ทั้งเสียงและความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ อาจเป็นโอกาสในการฝึกสติ และสร้างความเข้าใจในอริยสัจสี่ การได้ยินเสียงลางร้ายจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป แต่เป็นเครื่องเตือนให้รู้จักคุณค่าของชีวิตและทำความดี นอกจากนี้เรื่องเล่าหลายชิ้นยังบอกว่าเสียงลางร้ายสามารถสอนมนุษย์ให้ตระหนักถึงความเมตตาก่อนการจากไป การได้ยินเสียงแปลกๆ อาจกระตุ้นให้คนสวดมนต์ทำบุญ หรือช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติ และวิญญาณ การตระหนักถึงเสียงเหล่านี้สอนให้เรารู้จักคุณค่าของเวลา และการทำความดีไม่รอช้า เรื่องราวของเสียงลางร้ายยังสอดคล้องกับประสบการณ์ส่วนบุคคลและจิตวิญญาณ หลายคนเล่าว่าเมื่อญาติหรือผู้ใกล้ตายได้ยินเสียงเรียกชื่อ หรือเสียงเพลงที่คุ้นเคยทำให้ญาติรู้ตัวและเตรียมใจ การสวดมนต์และทำบุญตามความเชื่อโบราณ ช่วยให้เกิดความสงบใจ และเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผู้ใกล้ตายสามารถปล่อยวาง และเดินทางต่อไปอย่างสงบ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนถึงความเชื่อและความเมตตาที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรม เสียงลางร้ายก่อนความตายไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่เป็นความเชื่อที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งในบ้าน วัด ป่า และชุมชน ความเชื่อเหล่านี้อาจฟังดูเหนือธรรมชาติ แต่สะท้อนถึงการเคารพชีวิต ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ และการเตรียมใจสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ สุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรับรู้และสติ เสียงลางร้ายเป็นเครื่องเตือนให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต และเตรียมจิตใจให้สงบก่อนการจากไปของผู้ใกล้ตาย ไม่ว่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ เสียงเครื่องใช้ หรือเสียงฝีเท้าในบ้าน ความหมายที่ซ่อนอยู่คือการสร้างสติทำความดี และฝึกใจให้เข้มแข็ง
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจากช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ